สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปปลุกลูกชายกัน 10:30แล้วยังไม่ตื่นเดี๋ยวจะพาไปปลุกไป เดี๋ยวชมบ้านเดี๋ยวขอตะไว้ก่อน แต่ว่าจะพาชมนะคะ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเลย ดูห้องลูกชายก็จะรกๆหน่อยนะ เขายังไม่ตื่น ปลุกจะปลุก ดูวิธีการปลุกของพี่นะ แล้วทุกคนจะรู้ เดี๋ยวเอาเก้าอี้หลบก่อน เห็นไหมคะ อยู่นี่ไง นี่ไง น้องจะมีคอมพิวเตอร์อยู่ ค่ะ ไม่ตื่น ค่ะ มันต้องปลุกวิธีนี้ ค่ะ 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 ไม่ตื่นไม่ตื่นทำยังไงกักโดนี่ใส่ชุดหมีใส่ชุดหมีนอน ค่ะเทิน ไม่ตื่น ไม่ตื่น กักซะนา คัก เฮ้ยเหนื่อยพี่ก็หิวไปค่ะ ไม่ตื่น เดี๋ยวไปคุยกัน วันนี้จะบอกว่าหนังสือที่พิมพ์มาค่ะออกแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะมี ลงพิมพ์ส่งตัวอย่างให้ทีมงานที่เมืองไทยดูเรียบร้อย ก็เลยจะบอกทุกๆคนว่า ใครที่รอหนังสือนะคะดู มีนายังไม่ได้ทำอะไรในครัวเลยเนี่ย อะค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันค่ะหลังจากที่ปลุกลูกชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าหนังสือออกแล้วนะคะหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ถูกส่งมาจากโรงพิมพ์หนังสือตัวอย่างมาแล้วค่ะแต่ว่ายังมาไม่ถึงมือมีนานะบอกเลยเพราะว่ามีนาอยู่ตุรกีทีมงานนะเขาส่งมาให้ดูแล้วเขาก็อัดวิดีโอมาให้ดูว่าคุณมีนาคะหนังสือออกแล้วนะคะหนังสือมาเรียบร้อยแล้วหนังสือขนาดไม่ใหญ่นะคะหนังสือขนาดประมาณนี้ ประมาณ A5 ใหญ่กว่า A5 นิดหนึ่ง 15.2 นะคะคูณเนี่ย 15.2 คูณ 22.8 ขอโทษนะที่ใช้เป็นแบบนี้แต่ว่าจะให้ดูว่าหนังสือมันประมาณขนาดนี้ ประมาณ 15.2 คูณ 22.8 เซน ทำไมทำไซส์นี้รู้ไหมเพราะว่ามีนาเป็นผู้หญิงด้วยไงแล้วอยากพกหนังสือไปทุกๆที่บางครั้งอ่ะต้องทำไซส์เล็กค่ะมีนาบอกทีมงานเราไม่ทำไซส์ใหญ่นะคะมีนาอยากได้ไซส์เล็กที่ FC สามารถใส่กระเป๋าค่ะแล้วก็พกพาไปได้ทุกที่อะค่ะพูดถึงเนาะก็เลยออกมาเป็นไซส์นี้นะคะเคลียร์กันให้ชัดนะคะมี9สูตร9สูตรคืออะไร9สูตรก็คือ1 pide bread pide bread ที่ใช้ช้อนคนนะคะ2คือขนมปังเยอรมันค่ะขนมปังเยอรมันที่ คนต่างชาติอะถ้าใครมีสามีเป็นคนต่างชาตินะตัวนี้เขาจะนิยมกันมาก whole wheat cranberry นะคะสำหรับสายสุขภาพ แล้วก็ขนมปังเวียดนามนะคะ ขนมปังเวียดนามหรือขนมปังฮอทดอกนั่นเองสำหรับแม่ค้าทั้งหลาย นี่มีคนเอาไปทำขายนะบอกเลย แล้วก็มีอะไรมีขนมปังยอดฮิตที่ทำจากกระทะนะคะ คนตุรกีเขาชอบอ่ะที่ทำจากกระทะสีชมพูอ่ะที่ FC หลายคนอยากได้กระทะ อันนั้น มีปาท่องโก๋ค่ะ สูตรที่ 6 เป็นปาท่องโก๋ สูตรที่ 7 เป็นพิซซ่าจากกระทะ พิซซ่าจากกระทะคือใครไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีขนมปังขนมปังมันฝรั่งที่ทุกๆคนชื่นชอบ มันจะนิ่มไปไหนถูกปะ ติด สูตรที่ 9 ค่ะ เป็นขนมปังปอน ขนมปังปอนเจที่นุ่มๆอะค่ะ ขาวๆ ที่เอาไปปิ้งแล้วก็ทาเนยโรยน้ำตาลอร่อยๆอะ แล้วก็สูตรที่ 10 สูตรนี้แถมโยเกิร์ตค่ะ เป็นสูตรโยเกิร์ต เพราะว่าส่วนมากอะสูตรของมีนาจะใช้โยเกิร์ตซะส่วนใหญ่ อย่าลืมนะ คนตุรกี คนอาหรับ คนแขกจะใช้โยเกิร์ต ในทุกๆอย่างซะส่วนใหญ่ เสร็จแล้วจะมีคำถามท้ายบท ทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะพิมพ์สีสีทั้งเล่ม คือจะไม่มีขาวดำมาให้เห็นเลยแหละ จะสีสีทั้งเล่มแล้วก็มี 50 กว่าหน้า คำถามท้ายบทเนี่ยเป็นคำถามที่ FC มีปัญหา แล้วก็ถามมาใน YouTube มีนาก็ยกตัวอย่างมาให้ดูเป็นคำถามที่ popular นั่นแหละ บอกเลยว่า YouTube ละเอียดขนาดไหน หนังสือเล่มนี้ ละเอียดกว่านะคะ เหมือนไปทำอยู่ข้างๆ จะติดนะคะ ขอโทษ เหมือนไปทำอยู่ข้างๆค่ะ บอกราคาขายไปเลยนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มกรุงเทพส่งฟรีนะคะ ปริมณฑลขอเช็คราคาก่อนว่าค่าส่งเนี่ยมันจะโอเวอร์หรือเปล่า แล้วก็ต่างจังหวัดเสียค่าส่งเอง ต่างประเทศนะคะ เสียค่าส่งเอง 450 บาทนะคะ ค่าส่งต่างหาก ถ้าไม่ใช่กรุงเทพ กรุงเทพส่งฟรีนะคะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศเสียค่าส่งเอง ราคา 450 บาทไทย มีบัญชีในไทย แต่ว่า ถ้าใคร ไม่สะดวกอย่างต่างประเทศนี่เรื่องจริงนะ อย่างมีนาไม่สะดวกรับเป็นหนังสือ ถ้ามีนาจะซื้อหนังสือจากเมืองไทยสักเล่มอย่างเงี้ย ค่าส่งมันจะแพงกว่าค่าหนังสือ บางครั้งค่าส่งมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าระยะเวลาในการรอเนี่ยมันรอนาน อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีไฟล์ค่ะ เป็นไฟล์ PFD ซึ่งมันเป็นไฟล์เดียวกับหนังสือเล่มนี้แหละ ไฟล์เดียวกันกับหนังสือเล่มนี้ เป็นไฟล์ที่มีนาส่งลงพิมพ์เลยนะคะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ ส่งทางอีเมลเหมือนเดิม ก็มีเป็น e-book นะเล่มเนี้ย 320 บาท เอาไปปริ้นเองค่ะ หรือว่าจะเก็บไว้ ในคอมพิวเตอร์ในแท็บเล็ตอะไรก็ได้เหมือนเดิม ก็คือจะขาย 2 แบบก็คือ 1 เป็นหนังสือนะคะ 450 บาท 2 เป็นไฟล์ e-book นะคะ เป็นไฟล์ e-book ส่งทางอีเมลเท่านั้นนะคะ ไฟล์เดียวกัน 320 บาท แล้วแต่จะเลือกได้เลยค่ะ ตอนนี้หนังสือยังมาไม่ถึง วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ แล้วอีก 2 อาทิตย์หนังสือจะมาถึง เปิดจองค่ะ ที่มาทำวิดีโอคลิปนี้ก็คือจะเปิดจองให้ ไม่ต้องจ่ายเงินก่อน เพียงแค่ติดต่อมาทาง LINE Facebook นะคะ แฟนเพจ หรือว่าใน Facebook เลยมีนาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะ หรือใครที่ดู YouTube แล้วนะคะจะสนใจติดต่อมานะคะเขียนมาทางไลน์ก็ได้ไม่ต้องถามอะไรมีนาแล้วนะเพราะมีนาบอกไปหมดแล้วว่าเล่มนี้มันมีทั้งหมด10สูตรดูให้เคลียร์ดูให้เข้าใจนะคะเพียงแค่บอกว่าพี่จองค่ะจองหนังสือ จบพอหนังสือมาปุ๊บ2อาทิตย์อีก2อาทิตย์หนังสือมาปุ๊บมีนาจะให้ทีมงานเขียนไปเลยว่าหนังสือมาแล้วนะคะยังสนใจอยู่ไหม นะคะถ้าสนใจอยู่ก็โอนเงินเลยโอนเงินเสร็จ ทีมงานก็ส่งทางไปรษณีย์ให้เลยแต่ว่าถ้าทักไปแล้วภายใน2วันนะคะไม่ตอบกลับมีนาขออนุญาตนะคะขออนุญาตให้สิทธิ์คนอื่นนะคะให้สิทธิ์คนอื่นไปเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้เพิ่มก็ลองมาถามดูว่าหนังสือยังมีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครที่อยากได้เป็นไฟล์ e-book ก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นไฟล์ e-book PDF ติดต่อมาได้เลยก็จ่ายเงิน320 บาทไม่ต้องรอส่งให้เลย เท่านี้ละค่ะบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้คุ้มเล่มเล็กๆเล่มไม่ใหญ่ไม่หน่อยนะเพราะว่าบอกเลยว่าเล่มมันประมาณใหญ่กว่า A5 ใส่แต่ว่าเล็กกว่า A4 ใส่ไปในกระเป๋าผู้หญิงกระเป๋าผู้ชาย กระเป๋าแท็บเล็ตกระเป๋าคอมพิวเตอร์ได้หมด เท่านี้ละค่ะนี่แหละเป็นจุดประสงค์แล้วตัวหนังสือข้างในนะคะไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปเหมาะกับคนที่อายุประมาณ40ขึ้นอย่างมีนาเพราะปกติ FC มีนา ที่ มีทั้งอายุ12จนถึง80แต่ว่า40ถึง80เนี่ยจะเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นตัว เล่มนี้ค่ะมีนาทำมาเพื่อรองรับจุดนี้เลยนะ คือก่อนที่จะเอาไปส่งโรงพิมพ์นะเอาไป approve แล้วนะคะกับคุณแม่เพื่อนเนี่ยค่ะคุณแม่คุณฝนที่เป็นแอดมินนะคะบอกเลยแม่คะแม่อายุประมาณ70กว่าแม่อ่านสะดวกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกโอ้สะดวกมากเลยลูกหรือว่าวิตายละเล็กไปลูกขอให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยแม่มองไม่เห็นแม่ต้องหลีตามองแบบเนี้ยไม่ค่ะบอกเลยว่าตัวเนี้ยกำลังดี ทำมาเพื่อ FC โดยเฉพาะไม่ได้มีขายดาดดื่นทั่วไปในตลาดในร้านหนังสือนะคะตัวนี้เขียนมาเพื่อ FC โดยเฉพาะแล้วก็ เล่มนี้คุ้มจริงๆจะเอาไปทำขายก็เอาไปทำค่ะเพราะว่าสูตรมีนามันทำได้อยู่แล้ว YouTube ละเอียดขนาดไหน หนังสือเล่มนี้ละเอียดกว่า มีรูปประกอบเลยไม่มีทางที่จะไม่เข้าใจแน่นอนแน่นอนแน่นอน <laughs> ใช้แป้งอเนกประสงค์ได้ใช้แป้งขนมปังได้ทำคลิปวิดีโออีกอันให้ดูเกี่ยวกับเรื่องแป้งโดยเฉพาะแต่ไอ้พวกแป้งเยอรมันแป้งเกาหลีมีนาไม่รู้แต่ส่วนมากถ้าใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีนาจะบอกโปรตีนนะคะโปรตีนของแป้งเนี่ยไหนๆก็บอกแล้วก็บอกไปเลยแล้วกันเนาะโปรตีนของแป้งเนี่ยค่ะควรจะประมาณ 12% 11-12% จะทำง่ายแต่มีนาใช้ 9% ก็มีถ้าเปลี่ยนยี่ห้อใช้ 9% เอาวันนี้ซื้อที่นี่ที่นี่ 12% คือแล้วแต่ไม่ได้ดูเปอร์เซ็นต์ดูแต่ว่าแป้งตัวนี้คือมันใช้บ่อยก็เอาตัวนี้มาเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วค่ะยังไงฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าคนที่ซื้อ e book เล่มหนึ่งไปแล้วขนมปัง5สูตรเนี่ยไม่ต้องน้อยนะไม่ต้องน้อยใจเพราะว่ามันมีแค่2สูตรที่มีนาดึงมาเท่านั้น แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็น e-book เป็นเค้กและขนมหวานนะคะ ง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ ตัวนี้เป็นแค่ e-book นะคะเนี่ยอย่างที่บอกเป็นแค่ e-book เท่านั้นนะคะ มี 7 สูตร 7 วัน ทุกๆคนสามารถทำได้ ตัวนี้ขาย 250 ส่งไฟล์เป็น PDF เท่านั้นนะคะ ทางอีเมลยังไม่ได้พิมพ์เป็นหนังสือ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมารายละเอียดได้ที่นี่เลยนะคะ หรือว่า ใน Facebook Page ก็ได้ หรือว่าใน Facebook ปกติของมีนาก็ได้ ถ้าให้สะดวกก็เป็นใน ID Line ก็ได้ ไปแล้วค่ะ ไม่รบกวนทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ